พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
แน่นอนครับช่วงนี้เราจะนำเอาโปรดีๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่เป็นประจำเลยนะ
ครับ
บอกเลยว่าถ้ารู้จักกับโปรกับร้านที่เรามานำเสนอในวันนี้ไปอุดหนุนด่วนๆเลยเพราะว่าเราคัดสรรมาแล้วนะครับ
ครับผม
โปรแรกของเราในวันนี้ครับเราจะแนะนำเลยเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะสำหรับในยุคโควิดมากๆเลย
ครับ
นั่นก็คือเครื่องดื่มขิงผงนั่นเอง
ครับผม
ต้องบอกว่าหนึ่งปีถึงเกือบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยคนหันมาดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะขิงผงตราบ้านสมุนไพรเพราะว่าขิงผงบ้านสมุนไพรเนี่ยเขามีสูตรแบบมีน้ำตาลด้วยนะ
ครับ ครับผม
วัยรุ่นอย่างคุณเนี่ยดื่มไหม
ดื่มฮะ
อ่า
ดีต่อสุขภาพแน่นอนฮะ
ที่สำคัญวันนี้เราจะมานำเสนอรุ่นที่ไม่มีน้ำตาล นั่นก็คือขิงผงบ้านสมุนไพร
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหดีเลยครับป้า
บอกเลยว่าสูตรของเขาเนี่ยนะครับเป็นรสกลมกล่อมหอมกลิ่นขิงดื่มดีต่อสุขภาพนั่นเองครับผม
ใช่แล้วครับแล้ววันนี้โปรโมชั่นของเราเนี่ยสุดคุ้มเลยนะฮะแพ็คหนึ่งเนี่ยตกราคา แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะฮะด้านในเนี่ยจะมี สิบ ซองชงนะครับอันนี้เนี่ยไม่ส่งฟรีนะฮะแต่ว่าถ้าใครสนใจนะตอนนี้นะครับผมซื้อ ห้า แถม หนึ่ง ไปเลยจากราคาปกติ ห้าร้อยสามสิบสี่ บาทคิดแค่เพียงราคา สี่ร้อยสี่สิบห้า บาทแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศเลยฮะ
แล้ววันนี้เรามานำเสนอรุ่นที่ไม่มีน้ำตาลดีต่อสุขภาพในยุคโควิดแบบนี้ใครที่ไดเอทกลัวอ้วนหรือแหมกลัวว่ากินน้ำตาลเยอะ
ครับ อืม
มาเลยรุ่นนี้แล้วคุณไปปรุงอะไรตามชอบของคุณเลย
ครับ
สามารถไปปรุงกับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆหรือขนมต่างๆก็ได้นะครับใช้ขิงผงตาบ้านสมุนไพรสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับปรุงอาหารได้อร่อยปรุงขนมก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือได้ดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวของคุณด้วย
ใช่แล้วล่ะฮะ
ยุคนี้โควิดนะครับเพิ่มจิงเจอรัลให้แก่ร่างกายของคุณด้วยขิงผงตราบ้านสมุนไพรครับถ้าหากว่าสนใจโปรของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโปรห้าแถมหนึ่งส่งฟรีหรือซื้อเดี่ยวๆไปทดลองก็ได้สนใจติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลย